ก็ หลังจากที่ฉันทำคลิปนะอวยยศ ซิมเทพทอที่ฉันซื้อมานะก็คือแบบว่า ฉันได้ซื้อซิมเทพทอมาแล้วก็แบบหุย test speed รอบที่แล้วอ่ะก็คือแบบ เขาเคลมให้ฉันแค่15เมกนะแต่ว่าฉัน test ได้50เมกตั้งแต่ซื้อมา แล้วฉันก็ทำคลิปอวยนะแล้วคลิปนั้นก็คนดูเยอะหลายพันวิวมาประมาณ 4,000 5,000 วิวนะแล้วมันก็ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ แล้วหลังจากที่ฉันทำคลิปอวยนะ ว่าทรูมันลดโอ้โหได้เน็ตขนาดนี้จ่ายเดือนละแค่150นะคือราคาเต็ม 2,500 ได้มา 1,800 ตอนโปรโมชั่นวันที่9เดือน9วันที่10เดือน10อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันหารตกเดือนละ150ได้โทรฟรี True Move โทรฟรี dtac แล้วก็โทรฟรีนอกเครือข่าย60นาทีต่อเดือนนะแล้วเน็ตนะ test ได้50กว่าเมกนะอัพโหลดอีก30เมกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วหลังจากที่ฉันทำคลิปนั้นไปใช่ไหมแล้วก็คนก็ดูเยอะ เหมือนไม่รู้อันนี้คิดไปเองนะทรูเขาเห็นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าทรูเขาเห็นไหม แต่เขาอะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่อยู่ดีเน็ตฉันอะมันเพิ่มมาเป็น300เมก ดาวน์โหลด344เมกอัพโหลด 18.4 เมก ทันทีหลังจากที่ฉันลงคลิปนั้นได้แค่เดือนอาทิตย์หนึ่ง ฉันก็นั่ง test แล้ว test อีก test แล้ว test อีกเพราะฉันแบบปกติฉันชอบลงคลิปใน TikTok ในลงคลิปใน IG ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ปกติจะต้องรอแป๊บหนึ่งแต่ไม่นานนะแต่คือแป๊บหนึ่งแต่อันนี้คือโพสต์ปุ๊บลงเลยฉันก็เลยเฮ้ยเน็ตมันแรงเกินไปปะวะก็เลยแบบลองโหลดแอป Speed Test มาแล้วก็ test ทั้งอาทิตย์เลยนะแม่งได้300เมกทั้งอาทิตย์เลย300เมกทั้งอาทิตย์แล้วเปลี่ยนเว็บเปลี่ยนเว็บเปลี่ยนทุกเว็บเลยนะไม่ใช่เช็คเว็บนี้เว็บเดียวเปลี่ยนทุกเว็บเฮ้ยเป็นไรปะวะ ทุกเว็บได้300เมกอัพหมดเธอดู344เมกอัพโหลด 18.4 ชอบจังเลยอ่ะเธอนี่มันแรงกว่าเน็ตบ้านอีกนะฉันจ่ายเน็ตเดือนละ150ได้โทรฟรีlet's say ก็คือโทรฟรีไม่อั้นเลยนะ แล้วก็ได้เน็ต ดาวน์โหลด300เมกเน็ตบ้านก็สู้ไม่ได้ค่ะตอนเนี้ยเน็ตซิมเทพทอฉันอันดับหนึ่งมากแล้วก็ซิมเทพทอก็คือต้องเธอต้องซื้อโทรศัพท์ 5G นะโทรศัพท์ 5G บวกกับซิม 5G โอ้โหทะลุนรกไปเลยอะทะลุแบบออกนอกจักรวาลเป็น hyper jump ไปแล้ว เข้าใจปะ hyper jump ไปแล้วอะ แรงมากโอ้โห คือแบบเวลาอัพโหลดนะฉันจะจ้องแล้วคลิปฉันนะ5นาทีนะคลิปฉันเป็นคลิปที่พูดไปเรื่อยๆอย่าง5นาทีเกือบทุกคลิปเลย กดปุ๊บ หมุนหมุนแป๊บหนึ่งลงเลยกูบอกโอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าฉันอวยยศแบบว่าซิมทรูหรือเปล่าเนี่ยดูสิเขาให้ฉันมาตั้ง344ขอบคุณนะคะซิมเทพทอก็ฉันได้แนะนำคนไปคนรอบตัวฉันก็แนะนำนะว่าต้องซื้อซิมเทพทอเพราะว่าได้ 5G นะแล้วราคาเนี้ยใครก็ทำไม่ได้ใครก็ทำไม่ได้จริงๆ คู 5G นะขออะไรก็ได้ขอแค่เป็น 5G อ่ะมันจะมีแรงส่งแบบส่งไปส่งกลับได้ไวมากนะเวลาโทรศัพท์มันส่งอินเทอร์เน็ตมันจะเหมือนกับว่ามันจะส่งไปเราเตอร์ Wi-Fi ก่อนเราเตอร์ Wi-Fi ก็จะวิ่งตามสายใต้ทะเลไปหาข้อมูลที่เราค้นหามันจะเกิดขึ้นไวมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บในเสี้ยววินาทีเลยนะแต่ถ้าเป็น 4G เนี่ยมันก็จะแบบ ส่งไปคือง่ายๆนะคือมันช้ามันเดินทางช้า เวลาโทรศัพท์เราค้นหาอะไรเนี่ยมันจะเป็นการส่งไปแล้วก็ส่งกลับ อย่างเช่นฉันอยากดูซิมเทพค้นซิมเทพใน Google ใช่ไหม มันก็จะส่งว่านี่คนนี้ต้องการซิมเทพนะมันก็จะไปที่คลาวด์ของ Google Google ก็จะแบบอ๋อซิมเทพมีอะไรบ้างมันก็จะส่งกลับมามันจะเป็นการส่งไปส่งมา แล้วมันส่งไว 5G มันส่งไวมากมันปุ๊บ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 มันถึงแบบว่าใช้ 5G ในการควบคุมเครื่องจักรใหญ่ๆนะใช้ 5G ในการ ควบคุมการผ่าตัดออนไลน์ที่เห็นที่เขาออกข่าวกันนะการผ่าตัดแบบหมออยู่อีกที่นึงคนไข้อยู่ที่นึงก็สามารถที่จะผ่าตัดนะโดยใช้ 5G มาเพราะว่ามันแรงจริงนะคือแบบมันไม่ delay เหมือน 4G นะ LTE ก็ไม่สู้ 5G เธอต้องซื้อโทรศัพท์ 5G แล้วที่สำคัญนะคะต้องซื้อเทพทอด้วยนะคะได้โทรฟรีด้วยนะคะ300 เมกตอนแรก50 เมกก็อวยแล้วนะ50 เมกก็แบบอวยจนแบบอันนี้300 เมกก็คือให้เป็นค่ายอันดับหนึ่งเลยนะคะ344 เมกนะคะใครก็ทำไม่ได้นะคะ344 เมกราคา150 บาทต่อเดือน รอไปกดกันนะ เดือนธันวานี้นะก็จะมี12 12นะก็เตรียมรอเปรียบเทียบแอปเลยนะแอปต่อแอปส้มแอปฟ้าเปรียบเทียบแอปว่าอันไหนถูกกว่ากันแล้วก็ซื้อแอปนั้นนะโอเค